เอนไซม์ไบโอนาโนสามารถที่จะชงดื่มได้จริงหรือเปล่าแล้วชงแบบไหน ในคลิปนี้นะคะจะมาบอกว่าสามารถดื่มได้ชงได้ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยกับคนกับสัตว์กับพืช วิธีการชงดื่มนะคะ เราใช้สัดส่วน อันนี้เวลาที่เราใช้ล้างผักนะคะ เราก็จะใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง คำว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือ เอ่อ หัวเชื้อ หนึ่ง ช้อนชา สัดส่วนน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ แต่ทีนี้เวลาที่เราใช้เพื่อที่จะล้างพิษในร่างกาย เพื่อที่จะดื่ม เพื่อที่จะกินเนี่ย ถ้าเราใช้มากเกินไป มันก็เกิดอาการสร้างพิษได้เนาะ เราก็ใช้แต่พอดี ซึ่งเนะจะแนะนำให้ใช้ หนึ่งทับสี่ ต่อ หนึ่ง ลิตรนะคะ หนึ่งทับสี่ ก็ปกตินะคะ หนึ่ง ช้อนเนี่ย หนึ่ง ช้อน หนึ่ง ช้อนชาเนี่ย เรากดประมาณ อ่า หนึ่ง กด อันเนี้ย ประมาณ สอง กด สาม กดได้ หนึ่ง ช้อนชานะคะ เดี๋ยวนี้ใส่ไปใน ใน ในกะละมังนี้ก่อนนะ แล้วส่วนเวลาที่เราจะกิน อ่ะ สมมติว่าเราเติมน้ำไว้แค่นี้แล้ว ทุกคนอาจจะใส่น้ำเต็มนี้ก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยประมาณสัก เอ่อ ไม่ถึงลิตรครึ่งนะคะ เพราะว่าขวดเนี้ยมันจะลิตรครึ่ง ซึ่งวิธีการก็คือเราใช้แค่ประมาณ หนึ่ง หยด หนึ่ง หนึ่ง กดก็พอค่ะทุกคน หนึ่ง หนึ่ง ปั๊มแบบนี้นะทุกคน หนึ่ง ปั๊ม ชึบ โอ้ เยอะไป อันนี้เยอะไปนะ เยอะไป เยอะไป จริงๆมันแค่ มันแค่ จึ๊ก แค่นี้พอ นิดเดียวพอ ประมาณสักไม่ถึง หนึ่ง ช้อนชา ประมาณครึ่งช้อนชาหรือ หนึ่งทับสี่ ได้ยิ่งดี สำหรับใครที่ไม่เคยกินนะคะ เพราะว่าเอนไซม์โดยปกติให้เรานึกภาพ อ่า น้ำปลาเชงอะไรอารมณ์นั้นเนาะ เป็นเอนไซม์ที่เราหมักมา แต่เนี้ยเป็นกระบวนการสกัดมา เป็นการสกัดออกมาจากน้ำเอนไซม์แบบนั้น พอสกัดออกมาปุ๊บ ปกติถ้าเรากินเอนไซม์เนี่ย ถ้าเรากินที่มันเยอะเกิน มันก็จะมีอาการที่แบบมันมากเกินไป เราก็กินให้เหมาะสม แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยนะคะ ไม่ใช่เอนไซม์ปกติ เป็นเอนไซม์นาโน คำว่านาโนก็คือมีฤทธิ์แรงกว่าเอนไซม์ปกติทุกคน เมื่อมีฤทธิ์แรงถ้าเราใส่เยอะเกินไป เขาก็จะไปซึมซาบเข้าสู่ทุกอนูในส่วนของร่างกาย แล้วก็อาจจะมี side effect เพราะฉะนั้นเรากินแต่พอดีพอดี เมื่อกี้เนี่ยใส่ไปเยอะเนี่ยก็จะเติมน้ำเข้าไปอีกนะคะ เติมน้ำเข้าไปอีก พอเติมน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย ทีนี้แหละ พอผสมเข้ากันแล้วกลิ่นเขาจะออกน้ำส้มสายชูนะคะทุกคน อันนี้คือปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถทานได้ อันนี้นะคะ พอหลังจากที่เราเติมไปแล้ว เราก็เทใส่แก้ว ดื่มได้จริงค่ะ ดื่มได้จริง <laughs> ดื่มได้เลยนะคะ อืม ปลอดภัยมาก อ่ะ ปลอดภัยระดับที่แบบ อันนี้นะทุกคนเนี่ย ปึ๊บ ปลอดภัยไม่อันตรายเนี่ย <laughs> เปรี้ยวๆ จะออกเปรี้ยวๆ กินน้ำส้มน้ำส้ม กินได้ ไม่อันตรายนะคะ สามารถกินได้ค่ะ อืม เราก็ผสมไป หนึ่ง ขวดต่อ หนึ่งทับสี่ หรือ หนึ่งทับสอง ขึ้นอยู่กับร่างกายของเรา แล้วเราจะได้ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะว่าเอนไซม์เนี่ยเขาก็จะไปช่วยในเรื่องของ เอ่อ เข้าไปซึมซาบถึงทุกอนูทุกส่วนในร่างกายของเรา และหน้าที่ของเขาคือเขาจะค่อยๆขจัดขจัดขจัดพิษออกจากในร่างกายของเราเนาะ รวมถึงในพืชในผัก นอกจากขจัดพิษแล้วนะคะ บทบาทอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไปเติมความสดชื่นค่ะ เหมือนกับเติมพลังงานความสดชื่นให้กับร่างกาย รวมถึงผักด้วย เวลาที่เราแช่ผักนะคะ เมื่อมีการขจัดสารพิษออกไปแล้ว เอนไซม์ก็จะทำให้ผักสดชื่น สรุปนะคะ เอนไซม์ไบโอนาโนเนี่ย ปลอดภัยมากค่ะ กับคนกับสัตว์กับพืช คนสามารถที่จะนำมาใช้ในการที่ผสมน้ำดื่มได้ แต่ว่าเราก็ผสมในสัดส่วนที่พอเหมาะสมของเรานะคะ ไม่มากเกินไปนะคะ เอากลางๆนะคะ น้อยไปบางทีมันก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจ เอนไซม์ไบโอนาโน ปลอดภัยกับคนกับพืชกับสัตว์ ก็สามารถทักข้อความที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ